สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมาเอาบุญ บ้านค่ะ ตักบาตรเฮียนว่าซั่นเอาบุญเฮียน พี่น้องค่ะ ของน้องชายอีพอนี่แหละนั่นจ้าเสื้อแดงๆอยู่ข้างหลังยายนั่นน่ะ มีตั้งแต่ผู้เฒ่าซุ่มเดียวกันเด้อค่ะ พี่น้องนี่ นั่งไปนั่งมาพระเพิ่นก็มาพอดีค่ะพี่น้องพระครูมาพอดีจ้ามื้อนี้ตั้งเมืองคุณว่าซั่นตั้งเมืองคุณตอนแลง จ้าพี่น้องไปไหว้พระก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คุณพ่อท่ายกก็มาพอดีจ้า แล้วก็เพิ่นก็สิมาเตรียมน้ำเตรียมหยังถวายละจ้าก่อนที่สิไหว้พระ เพิ่นก็เทศน์แล้วแล้วยายบ่ได้เอาบรรยากาศตอนเพิ่นเทศน์มาเนาะค่ะแล้วแล้วกำลังสิกลับละจ้าหลังพระกลับก็สิมาหาข้าวสู่กันกินละจ้าพี่น้อง
โอ้ยป่น ป่นลวกผักเป็นตาแซ่บคักถ้าพ่อถือกินผักขาห่วยๆวังไหวพระอยู่ <laughs> ขาดิบ ผักขาดิบมันก็แซ่บเลยล่ะกินกับตำบักหุ่งแห่งแซ่บฮะ หอมตัวเจ้าเหม็นเตะคอยหอม ของหอมตัวนี้ นี่ล่ะแนวแซ่บ
บ้านเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องยามมื้อแลงค่ะพากลับแล้วเนาะค่ะมื้ออื่นก็สิตักบาตรเนาะค่ะ
มาเด้อกินข้าวพี่น้องแนวกินบ้านเฮาแซ่บคักคุณน่ะ มีแต่ผู้สูงอายุ อยู่ในไทยผู้สูงอายุได้นั่งแถวเดียวกับผู้สูงอายุ